นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาสอบกลางภาคกันนะ
แกมาลอกเลยสิ
ไม่ดีมั้ง
ดีสิไม่มีใครรู้หรอกมีแค่เราสองคน
จะดีเหรอ
ขอดูหน่อยทำไม่เป็น
เอาล่ะนักเรียนหมดเวลาสอบแล้ว วันนี้ครูจะมาบอกคะแนนสอบกลางภาคนะคะ เด็กชายภูริศ7 เต็ม 10 เด็กชายปณทัศน์9 เต็ม 10 เด็กชายสุริยา 10 เต็ม 10 เด็กหญิงปิยนันท์6 เต็ม 10 เด็กหญิงพิชชาออน2 เต็ม 10 เหมยเธอได้คะแนนน้อยมากเลยนะ ทีหลังหัดพัฒนาตัวเองด้วย
ครูครับมีคนลอกข้อสอบผมครับ
เธอมีหลักฐานเหรอ ไปเรียกเด็กหญิงเหมยมาพบครูซิ
ครับ เด็กหญิงเหมยครูเรียกเธอไปพบ
ครูเรียกหนูมีอะไรเหรอคะ
เด็กหญิงเหมยเธอทำอะไรไว้เธอรู้ตัวไหม
หนูไม่ได้ทำอะไรนะคะ
แล้วนี่คืออะไร
อ๋อ หนูขอโทษค่ะ หนูทำไม่ได้ หนูก็เลยลอกเพื่อนค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ทีหลังเธอห้ามทำแบบนี้อีกนะ
ตัดกัน
ถ้าเธอเป็นแบบนี้หลังเลิกเรียนเธอต้องมาติวกับครูทุกวันนะ
โอเคค่ะครู
เอาล่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาสอบปลายภาคกันนะคะ ห้ามลอกกันเด็ดขาดนะคะทำด้วยความสุจริต เอาแหละนักเรียนทุกคนหมดเวลาแล้ว เอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ครูจะมาแจ้งคะแนนสอบปลายภาคนะ เด็กหญิงอิง8เต็ม10เด็กชายภูริศ7เต็ม10เด็กชายอาร์ต8เต็ม10เด็กชาย yumyum 9เต็ม10เด็กหญิงเหมย10เต็ม10
ครูเหมยพัฒนานะเนี่ย
อุ้ยเหมยเก่งจังเลย
We are the champions, my friends. And we'll.